อยู่ต่างแดนนานที่สุดในชีวิต ครั้งนี้กลับมากับฟิลิปปินส์ค่ะ โอเคก็เริ่มกันตั้งแต่ตื่นนอนเลย
โอเค
นี่ก็เป็นวันที่จะต้องไปซักผ้านะคะ แล้วก็เก็บห้อง แล้วก็วันนี้จะลองหุงข้าวเองครั้งแรกด้วยจะเป็นยังไง ทุกคนลุ้นกัน นี่ลุกมาแล้ว แล้วก็นี่อยากเปลี่ยน transition แบบเท่ๆ แต่สุดท้ายก็กลับมาเก็บเตียงเหมือนเดิม ทำทำไมไม่รู้แต่ว่าให้ run แบบ speed นะคะ ดูเก็บเตียง แม่หนูต้องภูมิใจอะเอาจริง พ่อหนูด้วย นี่อยู่บ้านไม่เคยทำแล้วก็มาล้างหน้ากันนะคะและนี่ก็เป็น outfit วันนี้ค่ะ on trend ค่ะ น้ำตาลฟ้าอวดพอดแคสต์ก่อน นี่หนูชอบฟังมากคือเอ้าตะโกนทำไม ก็กำลังลงไป laundry นะคะหรือว่าไปซักผ้า เอาจริงอยู่บ้านไม่เคยทำอันนี้ก็กำลังคุยกับอาเต้อยู่อาเต้แปลว่าพี่สาวนะเต็งแม่มาถ่ายรูปเก็บภาพสักนิด แต่ทำไมปากมันแดงขนาดนั้นนะอันนี้ก็ลองหุงข้าวครั้งแรก ดูดีอยู่นะเป็นรูปเป็นร่าง แต่จะรอดไม่นานก็ต้องลองชิมดูมันเป็นไงโอ้โหปากกระพริบ <laughs> ปากกระพริบจ้ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคนี่ก็กำลังไปประชุมนะคะปากกระพริบไม่หยุดเลย โอเค นี่ก็นั่งฟังภาษาอังกฤษมือกระดิกทำไมตั้งใจเกินโฟกัสอยู่
ก็ออกทีวีไปหนึ่งแล้วก็เดินย่อยค่ะ คือเจอแมวเยอะมาก คลิปนี้นะคะตัดต่อละเอียดมากหวังว่าจะชอบนะคะเข้านอนแล้วบาย